หลวงตาอธิษฐานยังไงให้หลวงปู่แผ่บุญให้กับเราตลอดอะคะ
หลวงปู่จะทิ้งหนูนะ แต่หนูต้อง เป็นพรหม หนูต้องมีจิตเป็นเบา มันแผ่เมตตาอารมณ์เบาบ่อยๆหลวงพ่อท่านมาตลอดเลยเพราะว่า สามารถจะผ่านเราได้ตลอดเวลาแล้วเพราะมันเบา จิตมันเบาจิตมันไม่มีอะไรไงเข้าใจไหม จิตมันมีความ สุขในบุญนะ มันมีความสุขในตัวเองทำเนี่ย มันแน่ใจว่าผ่านไปแล้วเนี่ยมันได้วิญญาณมันได้คนมันได้มนุษย์ได้อะไร คนที่เห็นเราเนี่ยเขาก็ต้องมีความโชคดีอะไรเนี่ย มันแน่ใจไงเข้าใจไหม มันเห็นผลน่ะ ไม่ชีก็ต้องเปลี่ยน มันก็ต้องรีบเปลี่ยนอารมณ์ไม่ดีก็รีบเปลี่ยนเพราะอธิษฐานไว้เนี่ย หลวงปู่ห้ามไปไหนนะ ต้องผ่าน <laughs> ตลอดเวลานะ จะผ่านก็ต้องปรับตัวเองให้ท่านผ่านใช่ไหม ไม่ใช่ถางทางไว้เลยท่านจะผ่านมาได้ไงเรา อะไรไม่รู้ลกไปหมดเลยในจิตอะ แล้วท่านจะผ่านมาเราได้ไงอะ <laughs> มันผ่านไม่ได้ นั่นแหละ อธิษฐานก็อธิษฐานแล้วอาจารย์ทุกวันมันก็ผ่านไม่ได้ พออธิษฐานปั๊บเอาใครว่าอะไรก็โกรธในหน้าแดงอย่างแล้ว แถมไปว่าเขาอีกแถมนู่นเนี่ยท่านจะผ่านได้ในตอนนั้นน่ะ ได้ไหม
ไม่ได้อะ
จิตก็ขุ่นมัวอีกโอ้ ลกลุงลัง
จิตรกเกินไป
ใช่มันผ่านไม่ได้ อธิษฐานก็ไม่ได้ นั่นน่ะทุกข์มาก ต้องทำให้มันเบาก่อนหมายถึงเรื่องมองภาพท่านก่อนเนี่ย ค่อยเคลียร์ไปทีละน้อยละน้อยก่อนเนี่ย ท่านจะได้ผ่านมาเต็มๆอะไรเนี่ย ไม่ว่าบารมีไหนทั้งนั้นน่ะ ทุกองค์น่ะ จะผ่านเราได้ <laughs> เครื่องเราต้องดีไงเข้าใจไหม เครื่องเราเนี่ยต้องดี มันต้องซ่อมบ่อยๆอะไรไม่ดีก็ต้องซ่อมมัน เปลี่ยนเครื่องนะ